ไปดูเรื่องน่ารักที่เกิดขึ้นในช่วงน้ำท่วมนะคะสำหรับการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะก็มีหน่วยงานหลากหลายหน่วยงานลงพื้นที่ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และก็หน่วยงานราชการ ล่าสุดวันนี้ไปดูทางด้านกลุ่มจิตอาสากันบ้างค่ะ โดยทางด้านของมูลนิธิอาสาสร้างสุข ร่วมกับจิตอาสามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกันทำรถพุ่มพวงสร้างสุข ไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ โดยทางด้านมูลนิธิอาสาสร้างสุขร่วมกับเหล่าจิตอาสานักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะร่วมกันจัดทำรถพุ่มพวงสร้างสุข เพื่อนำสิ่งของที่ได้จากการรับบริจาคของประชาชนมาจัดทำเป็นถุงแขวนรอบรถ เรียกว่ารถพุ่มพวงสร้างสุขค่ะออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ นายนิพนธ์รัตนาคมประธานมูลนิธิอาสาสร้างสุขนะคะบอกว่าทางมูลนิธิร่วมกับเหล่าจิตอาสานักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และก็ประชาชนที่บ้านน้ำไม่ท่วมค่ะมาร่วมกันเปิดครัวกลางตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาและล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการปิดครัววันสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายแต่ปรากฏว่ามันยังมีสิ่งของที่ประชาชนมาบริจาคเหลืออยู่ค่ะจึงได้เกิดแนวความคิดนำสิ่งของเหล่านี้มาแปรเปลี่ยนเป็นรถพุ่มพวงออกไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนตามจุดต่างๆโดยเมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนจันทร์วิโรจน์ชุมชนหน้ามอหาดใหญ่ของถนนพลพิชัยซึ่งก็รับความสนใจจากประชาชนนะคะที่น้ำท่วมออกมารอรับเลือกสิ่งของบริจาคนะคะที่แขวนบนรถพุ่มพวงกันเป็นจำนวนมากโดยพบว่าสิ่งของที่ประชาชนต้องการส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นน้ำดื่มยารักษาโรคและก็อุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านซึ่งหลังจากนี้นะคะสิ่งของที่ได้รับมาจากการบริจาคก็จะเตรียมนำมาทยอยทำเป็นรถพุ่มพวงออกไปแจกจ่ายประชาชนอีกเรื่อยๆซึ่งทางด้านประธานมูลนิธิอาสาสร้างสุขบอกค่ะว่าทางมูลนิธิจะร่วมกับเหล่าจิตอาสานะคะทำโครงการล้างบ้านให้ตายายนะคะเพื่อช่วยเหลือคนชราหรือกลุ่มเปราะบางที่อยู่กันตามลำพังโดยจะลงไปช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนต่างๆซึ่งตอนนี้ก็กำลังที่จะรับสมัครอาสาสมัครมาเข้าร่วมโครงการใครที่สนใจมีเวลาว่างนะคะก็สามารถไปเข้าร่วมโครงการในการล้างบ้านให้ตายายหรือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ได้เลยขณะเดียวกันตอนนี้ทางมูลนิธิก็ยังคงเปิดรับบริจาคสิ่งของเพื่อผู้ประสบภัยนะคะต่อเนื่องไปอีกค่ะแม้ว่าครัวกลางในการประกอบอาหารจะปิดตัวไปแล้วหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายซึ่งประชาชนนะคะที่จะร่วมบริจาคก็สามารถมาบริจาคกันได้ค่ะที่เปิดจุดรับบริจาคแล้วที่วัดโคกนาวในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะมีการประกาศหยุดรับบริจาคหรือถ้าใครนะคะจะบริจาคเป็นกำลังทรัพย์ก็ได้นะคะสามารถบริจาคได้เข้าบัญชีกองทุนอาสาสร้างสุขเพื่อผู้ประสบภัยมูลนิธิอาสาสร้างสุขเลขที่บัญชี แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หก สอง สอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า และ ศูนย์ แปด หก เก้า หก ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ ค่ะ